พี่กวินมาลานยะคู่พระรามแปด วันนี้มีงบมาหนึ่งใบโม่งนะจ๊ะเพื่อนๆ
มาเรามาเริ่มกันเลยในงบห้าร้อยบาทนะครับ ตัวแรกเราก็จัดเจ้าขายเบบี้สีสันสวยงามไปก่อนเลย แล้วก็มาแกว่งนะครับ จะเอาพวงกุญแจลาบูบูตัวนี้ต่อ อ่าแกว่งไปแกว่งมาไม่ได้สักทีนะครับ พี่กวินก็เลยลองเล่นท่าธรรมดากดงับสองปรากฏว่าบินลงป่องเลยนะครับ พอมาเป็นตัวนี้พี่กวินไม่แกว่งแล้วนะครับ พยายามเล็งให้เข้าท่าแล้วกดงับจังหวะสองให้ทันน้องก็จะบินลงป่องไปไกลๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาต่อเจ้ามอนชีตัวนี้กัน เหรียญแรกคีบขากระดกมาทางป่องก่อนนะครับ อืมตะแคงข้างป่องนี้น่าจะเสร็จแล้วปรากฏว่าน้องเด้งกลับไปเลย เหรียญนี้นะครับ อ่า คราวนี้มีดวงนะครับ เข้ามุมป่องก็เสร็จแล้วครับ มาเก็บอีกตัวหนึ่งสีขาวนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็แกว่งยกก้นนะครับ ปรากฏว่าน้องเด้งมามุมปล่องอีกแล้ว แกว่งให้เข้าท่า อือหือ น้องขึ้นไหมครับ มันป่องก็ยกหัวเลยสิครับ ก็จะมาเก็บเจ้ามอนชีชีตัวนี้ต่อ พร้อมด้วยพวงกุญแจลาบูบู ที่ตั้งรอบใหม่อีกครั้งนะครับ อ่า เหรียญที่สองก็แกว่งนิดหน่อย ได้น้องกลับบ้านไปหนึ่งตัว หากดูแล้วชอบใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไป